สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวแม่โบนะคะ ในคลิปนี้โบจะมาแจกสูตรน้ำจิ้มขนมจีบ น้ำจิ้มเกี๊ยวปูอัด สูตรนี้อร่อยเป๊ะไม่ต้องปรุงเพิ่มค่ะ เก็บได้นานแล้วก็ไม่บูดเสียง่ายด้วยนะคะ เหมาะสำหรับทำกินหรือว่าทำขายเป็นอาชีพก็ได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรและวิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันดับแรกให้เราเตรียมตาชั่งดิจิตอลค่ะ แล้วก็จะใช้หม้อน้ำจิ้มหนึ่งใบค่ะ ในการทำน้ำจิ้มแต่ละครั้งโบจะใช้วิธีการชั่งตวงที่แน่นอนค่ะ เพื่อไม่ให้รสชาติของเราเพี้ยนไปเวลาที่เราชิมนะคะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีน้ำตาลใช้ทั้งหมด ห้าร้อย กรัมค่ะ จะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวหรือว่าน้ำตาลทรายแดงก็ได้เช่นกัน ต่อมาเป็นน้ำส้มสายชูแท้ใช้ยี่ห้ออสรค่ะ ใช้ทั้งหมด สามร้อย กรัม ตัวน้ำส้มสายชูแท้เนี่ยจะมีกลิ่นที่หอมกว่าน้ำส้มสายชูเทียมนะคะ ต่อมาเป็นซีอิ๊วหวานค่ะ ใช้ของยี่ห้อง่วนเชียงค่ะ เราจะใส่ลงไปทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ น้ำเปล่า สองร้อย กรัม ใส่เพื่อเจือจางไม่ให้น้ำจิ้มของเราเข้มข้นมากเกินไปนะคะ ใส่เกลือเพื่อตัดรสไม่ให้หวานแหลมมากเกินไป ใช้ทั้งหมด สอง ช้อนชาค่ะ สุดท้ายก็เป็นซีอิ๊วดำค่ะ สูตรมืออาชีพฉลากสีส้มนะคะ ใส่เพื่อแต่งสีให้เข้มขึ้นตามความต้องการเลยค่ะ ส่วนสูตรนี้โบจะใส่ลงไปทั้งหมด สามสิบ กรัมนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้สีเข้มกว่านี้ก็สามารถเติมเพิ่มได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำส่วนผสมทั้งหมดไปตั้งไฟให้เดือดค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็จะช่วยทำให้ยืดอายุของน้ำจิ้มของเราไม่ให้บูดเสียได้ง่าย แล้วก็จะทำให้เก็บได้นานด้วยค่ะ พอน้ำจิ้มเดือดฟูขึ้นมาแบบนี้ก็ให้เราดับไฟได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะวางพักไว้จนกระทั่งน้ำจิ้มเย็นสนิทค่ะ ในขั้นตอนนี้กลิ่นของน้ำส้มสายชูก็จะระเหยออกไปเองนะคะ ไม่จำเป็นต้องตั้งไฟไว้นาน พอน้ำจิ้มเย็นสนิทก็จะมีความข้นเหนียวมากยิ่งขึ้นค่ะ ในขณะที่เรารอน้ำจิ้มให้เย็นสนิท เราก็จะมาเตรียมพริกแดงจินดาค่ะ ใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดมากก็สามารถลดลงไปเหลือครึ่งสูตรได้นะคะ ก็ใช้ประมาณ หกสิบ กรัมได้ค่ะ นำพริกมาปั่นในเครื่องปั่นแห้ง ปั่นไปแค่พอหยาบๆนะคะ ไม่ต้องปั่นละเอียดมาก เพราะว่าถ้าพริกละเอียดมากเกินไปก็จะทำให้น้ำจิ้มของเราเนี่ยมีรสเผ็ดมากเกินไปค่ะ เราต้องการให้น้ำจิ้มของเราเนี่ยมีสีสันดูน่าทานเท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำพริกที่ได้มาใส่ในน้ำจิ้มค่ะ เราก็จะได้น้ำจิ้มขนมจีบรสเด็ด สูตรนี้เป๊ะไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะ จะนำไปจิ้มกับเกี๊ยวปูอัด หรือว่าจะใส่ในก๋วยเตี๋ยวหลอดก็อร่อยเช่นกันค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ถ้าใครชอบสูตรนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สูตรอาหารหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ